วิธีการทำของเขาคือเขาผสมทุกอย่างลงไปในถ้วยแล้วก็ตักราดใส่ทีเห็นไหมประมาณนั้นครับ บะหมี่โฟนี่คือ40 บาทคุณดูบะหมี่โฟต้มยำนี่เป็นไงครับท่วมๆมาเลยเห็นไหมอยากกินอยากโดนตามผมมาเนี่ยมาร้านเนี้ยคุ้มโคตรโคตร40 บาทแล้วแบบโหแน่นโคตรๆอ่ะไม่มาผมถือว่าพลาดแต่แล้วรสชาติเขาจัดจ้านมากครับ อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดคุณกินเผ็ดไม่เก่งคุณบอกทางเฮียเขาเลยนะเฮียเอาเผ็ดน้อยอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดใครชอบแซ่บๆจัดได้เลยครับพี่ผมขอช้อนหน่อยผมไม่ได้อวยแล้วเขาไม่ได้ทำโชว์เขาทำขายจริงๆเพราะเมื่อวานเรามาก็ได้
แบบนี้
ใช่เมื่อวานเรามาก็ได้แบบนี้ นี่
อืม
สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้นะฮะจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่ายังมีอีกหนึ่งร้านที่ผมมาเจอก็คือร้านนี้ครับ เขามีชื่อว่าร้านเฮียตือครับเล้งแซ่บที่ร้านนี้จะมีอาหารหลากหลายเมนูครับตามที่คุณเห็นนี่แหละนะแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปถามเขาอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เปิดปิดกี่โมง เฮียตือสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียตือครับ เฮียตือผมถามหน่อยครับร้านนี้ขายอะไรบ้างครับมีเมนูอะไรบ้าง
ก็มีต้มเลือดหมูต้มเล้งครับ
ต้มเลือดหมูต้มเล้ง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใส แล้วก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีข้าวกะเพราครับ
หมูแดงหมูกรอบ แล้วเฮียแถวนี้มันอยู่ที่ไหนก็
ถ้ามาจากบางบัวทองก็เลยสี่แยกบางพลูมาครับ แล้วก็ เลยวัดสวนแก้วมาประมาณสัก300 เมตรนะครับ
ก็จะเจอวัดศรีราช
ร้านจะอยู่ขวามือครับ
เลยซุ้มประตูวัดศรีราชมาก็จะเป็นร้านของเฮียตือเลย
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเฮีย ถามหน่อยว่า เปิดปิดกี่โมงขายไปไหนบ้าง
ก็
หยุดอะวันหยุดอะไรเงี้ย
หยุด ทุกวันอังคารนะครับ
หยุดทุกวันอังคารแล้วก็
เปิดก็9 โมงถึงประมาณบ่าย 3 โมง
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้านี่พร้อมกินเลยไปจนถึงบ่าย
ครับ
3 หยุดทุกวันอังคารเฮียมีเบอร์โทรไหมอ่ะ
ใช่ครับ มีครับ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
063ครับ
063
868
868
8864ครับ
8864 8864ครับอ่ะเฮียเดี๋ยว เมื่อวานนี้ได้ลองชิมแล้วอร่อยมากผมเอาไปนี่แล้วกัน เธอ เอาต้มเลือดหมูไหม ต้มเลือดหมูข้าวเปล่าครับแล้วก็เอาบะหมี่โฟต้มยำด้วย
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับแล้วก็ผมได้มาแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เฮียเขาทำไปนะเพราะว่าผมไปยืนหน้าร้านไม่ไหวมันร้อนครับเห็นไหมแดด แดดทั้งนั้นเลยแล้วผมมาสายแล้วด้วย พี่จุ๋มบอกดีกว่าเป็นไงเมื่อวานเรากินรสชาติ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะแล้วเดี๋ยววันนี้เรา
ใช่เมื่อวานก๋วยเตี๋ยววันนี้มาลองต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูจริงๆเขามีหลายเมนูอ่ะกะเพราก็มีแต่ว่าวันนี้มาลองต้มเลือดหมูก่อนเบเบก่อน
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยนะ
ไม่ต้องปรุงนะเมื่อวานแล้วคือแบบ
ไม่ปรุงไม่ปรุง
รสชาติเขาเผ็ดด้วยจัดจ้านเผ็ดร้อน
แต่รู้สึกว่าพริกเขาจะคั่ว
พริกคั่วเอง
คั่วปั่นใช่หอม
ใช่ไหม
มันจะหอม
เพราะมันจะมีความหอมอยู่ในตัวถ้าเกิดของที่ทำเองพวกนี้มันจะไม่เหม็นหืนเนี่ยมันจะหอมต้องแนะนำก่อนนะถ้าเกิดคุณไม่กินเผ็ดคุณบอกเขาด้วยนะเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ใช่ ใช่เพราะว่าแซ่บ
บอกเขาสักนิดนึงแล้วอร่อยไม่ต้องปรุงถ้าใครชอบแซ่บมาเลยกับร้านเฮียเตครับ
รสจัด
ใช่
รสจัด
แล้วเดี๋ยวมาดูเย็นตาโฟต้มยำนี่แน่นๆเลยเมื่อวานที่ผมถ่ายรูปลงเพจไปให้ดูนั่นแหละประมาณนั้นเลย ลองชิมดู มีความรู้สึกว่าร้อนนะ
ร้อน
<laughs> นี่น้ำเขาประมาณนี้นี่ใสๆอย่างนี้นะหอมๆเลย
อืม
โอเคไหม
โอเค อืม ชื่นใจ ชื่นใจ
<laughs> เราก็ไม่ต้องกินน้ำแข็งนะ
ชื่นใจ
<laughs> นี่กำลังทำอยู่เลยครับ เดี๋ยวคุณดูนะวิธีการทำของเขาคือเขาผสมทุกอย่างลงไปในถ้วยแล้วก็ตักราดใส่ดีเห็นไหมประมาณนั้นครับมาละบะหมี่โฟนี่คือ40 บาทคุณดูบะหมี่โฟต้มยำนี่เป็นไงครับท่วมๆมาเลยเห็นไหมอยากกินอยากโดนตามผมมาเนี่ยมาร้านเนี้ยคุ้มโคตรโคตรนี่40
อืม
บาทแล้วแบบโหแน่นโคตรๆอ่ะไม่มาผมถือว่าพลาดเลยแล้วรสชาติเขาจัดจ้านมากครับ อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดคุณกินเผ็ดไม่เก่งคุณบอกทางเฮียเขาเลยนะเฮียเอาเผ็ดน้อยอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดใครชอบแซ่บๆจัดได้เลยครับพี่จุ๋มขอช้อนหน่อย นี่โหแบบเมื่อวานมาก็คุณดูเดี๋ยวนะนี่40 บาทนี่คือแน่นๆนะ ทั้งเส้นทั้งลูกชิ้นโอ้โหคุณดูเดี๋ยว โหเป็นไงลูกชิ้นอย่าง 2-3 ลูกเลยครับนี่
ใช่
เดี๋ยวติดไป นี่ เห็นไหม เฮ้ยผมไม่ได้อวยแล้วเขาไม่ได้ทำโชว์เขาทำขายจริงๆเพราะเมื่อวานเรามาก็ได้
แบบนี้
ใช่เมื่อวานเรามาก็ได้แบบนี้
ได้
นี่
อืม เยี่ยม
เยี่ยมเลยนะจัดจ้านใช่ไหม
จ้า
ผมบอกแล้วไม่ผิดหวังถ้าผมแนะนำคุณตามผมมาได้เลย อันนี้ผมไม่ต้องคนนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่จุ๋มเขาปรุงมาในถ้วยอยู่แล้ว
ปรุงมาในถ้วยแล้วก็ตักแล้วก็ราด
ใช่ อย่างที่คุณเห็นกันเมื่อกี้เนี้ย รสชาติเด็ดครับเด็ด เดี๋ยวนะเฮ้ยผมก็ลืมเดี๋ยว มีคนขโมยลูกชิ้นฮะ นั่น <laughs> มนุษย์เมียครับมีกันอยู่2 คนดูแลกันไปอย่างนี้แหละนะ ไหนลองหน่อยสิ พี่จุ๋มอวยเปล่า เฮ้ยโอเคเลยนะโอเค ได้ เฮ้ยโอเคกินด้วยกันพี่จุ๋ม เดี๋ยวไม่หมด โอ้โหเดี๋ยวได้เยอะมากเดี๋ยวให้เทียบให้เขาดูก่อนนะนี่ดูคุณ เอาช้อนออกให้ผมนะดูว่านี่คุณดูมือผมนะกับถ้วยนะ เห็นไหมครับเขาไม่ได้ใช้ถ้วยเล็กนะแต่เนี่ยประมาณนี้เห็นไหม คือถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยกาไก่อ่ะ ประมาณนี้นี่โอ้โหคุณเอ้ยจะเยอะไปไหนวะเนี่ย40 บาท นี่ถ้าเกิดปกตินี่อยู่เลยนะพี่จบนะ
รู้เลย
อยู่เลยนะถ้วยเดียวนี่อยู่เลย
กินไม่หมดด้วย
ถ้าเป็นคนปกตินี่อาจจะไม่หมดนะแต่เมื่อวานผมมานี่ผมพอดีท้องเลยอ่ะ มาเดี๋ยวมาต่อกันเลยดีกว่ามาลุยเลย ขอลูกชิ้นก่อนเลยนี่ เขาเป็นลูกชิ้นกุ้งแต่ลูกชิ้นกุ้งเขาไม่แข็งวัตถุดิบที่นี่มีคุณภาพครับขออภัยที่กินใกล้กล้องครับเสียงมันจะดังแจ๊บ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  ไม่ต้องปรุง หมูนุ่มๆ หมูสดก็นุ่มครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เขาเปิดหม้อ นี่เดี๋ยวผมจะให้คุณดู เห็นไหม หม้อใบนั้นนั่นหม้อใบนั้นเขาเปิดมาเนี่ยเขาต้มกับใบเตยไงแล้วกลิ่นหอมคลุ้งขึ้นมาเลย ขออภัยกับเสียงจามเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมนะข้างหลังครับข้างหลัง นี่ น่ากินไหม ไอ้ผมว่าที่นี่ นุ่มๆนิ่มๆไปหมดเลยนะทั้งเลือดทั้งลูกชิ้น เนี่ย
ต้มยำ
นุ่มเลยเนี่ย
ได้ครับ
อร่อยดีครับนี่ เส้นเลยดีกว่านี่ เส้น ให้เขาดูเนี่ยโอ้โหพี่จุ๋มดูนี่
อืม
นี่ยังไม่หมดนะอยู่ข้างล่างอีกนั่นน่ะ ผมคีบมาได้แค่นี้ดูคุณดู โอ้40 บาทอ่ะคุ้มโคตรโคตรผมบอกเลย อยู่ตรงวัดศรีราชเนี่ยคุณหาวัดศรีราชเจอคุณก็เจอร้านเฮียตือเล้งแซ่บเป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาเป็นลูกค้าประจำแน่นอน ถ้าไปทุกร้านไม่เคยบอกล่วงหน้าครับ มาขอถ่ายคลิปหน้างานเลย <laughs> โอ้แล้วตับก็เป็นตับแป้งนะ เป็นตับแบบขาวๆอ่ะไม่ใช่ตับแบบแดงๆตับเลือดไม่ใช่นะ อาจจะย้อนแสงมาหน่อยขออภัยครับเดี๋ยวย้ายมุมกล้องแป๊บหนึ่ง นุ่ม ประมาณนี้ครับตะกี้มันย้อนแสงมันหมูมาแล้วครับตอนนี้ วัตถุดิบที่ได้มาในถ้วยเนี่ยมีคุณภาพครับ นุ่ม อร่อย ลูกชิ้นปลานี่ก็นุ่ม แต่ผมถูกใจตรงก้อนเลือดนะเขาหอมมากเลยเปิดหม้อมาเดี๋ยวดูภาพเนี่ยเปิดหม้อมาได้แบบนี้ประมาณนี้เลยเห็นไหม ใบเตยทั้งนั้นกลิ่นใบเตยล้วนๆครับเลือดไม่เหม็นครับ เนี่ย กินเข้าไปคุณจะได้กลิ่นใบเตยเลย เนี่ยแล้วเย็นตาโฟเขาจะใส่กากหมูมาให้ด้วย ยิ่งทำให้หอมเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็อะไรนะพี่จุ๋มที่เรากิน มันจะเป็นกลิ่นเต้าหู้ยี้เลยนะ
หอมเต้าหู้ยี้
แล้วโดนกากหมูด้วยอะไรด้วย
อร่อย
ผสมผสานได้หอมอร่อยลงตัวครับแล้วตอนนี้รสจัดเลย คุณก็ดูน้ำเขาดิ
ต้มเลือดหมูเครื่องเยอะมาก
นี่เดี๋ยวผมให้ดูพี่จุ๋มเขาแป๊บนึงคุณดูแล้วกันนั่นข้าวไปครึ่งจานแล้วนะ ข้าวนี่ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อย
<laughs>
เครื่องเยอะ
เนี่ยแล้วเครื่องเยอะ ตอดไส้ดีกว่าเนี่ย
อืม
ไส้นุ่มอ่ะไม่เหม็นด้วยหรอก ตับไปจุ่มไม่กินอยู่แล้วเนี่ย ดูเลยตับมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยแล้วคุณดู ตับขาวมาเลย ผมแพ้ความขาว คือตลอดอ่ะเพราะมันอร่อย เขาเรียกว่าอะไรพี่จุ๋มไม่โดนกับตัวไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
ต้องมาโดน
ต้องมาโดน
และเช่นเคยครับ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วมันหมูไหลเลยครับวันนี้เผ็ดๆร้อนๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะเพียงแต่ว่าเราไป คลิปที่แล้วกันมาแล้วก็วันเดียวกันนะผมก็ เลยมาที่ร้านเฮียตือเลยจากตลาดน้ำวัดโตนดนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วก็มาที่นี่เลยร้านเฮียตือเลย แล้วก็มีอะไรนะพี่จุ๋ม หมูปิ้งใช่ไหมหมูปิ้งตอนเช้า เขาเรียกว่าอะไรมีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วน้ำจิ้มเขาจะ แปลกๆคือไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นก็จะเป็นน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่เจ้านี้ไม่ใช่ เป็นน้ำจิ้มที่เขาทำขึ้นมาเอง มันมีความแปลกเป็นความเป็นแบบบ้านๆเช้าเขาจะขายพวกไก่ปิ้งหมูปิ้งแล้วก็เย็นก็จะเป็นพวกลูกชิ้นอะไรประมาณนี้ เลยเป็นไง เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูกัน มีความแปลกตรงน้ำจิ้มหมูปิ้งนี่แหละ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูครับ เมื่อเช้าไปลองมาแล้ว ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อยากกินอยากโดนก็ตามมานะครับที่ วัดศรีราษฎร์ ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันหมูไหลหมดแล้วโอ้โห bye bye ครับ bye bye ครับ โอ้โห เดี๋ยวขอตัวลากลับแล้วครับอ้าวขอบคุณมากครับเฮียตือที่ให้ถ่ายคลิปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็จะมาอุดหนุนใหม่ครับขอเป็นลูกค้าประจำเลยแล้วกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับยินดีครับครับ